นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำบั๊ก เอ่อว่ายน้ำฮะจะมาสอนทำบั๊กว่ายน้ำบนบกได้ฮะ อันดับแรกฮะท่านผู้ชมฮะไปเอารถมาจอดตรงนี้นะ แล้ว ขี่ไปแบบนี้ขยับไปแบบนี้แล้วก็ต่อยไปฮะ เรื่อยๆจนว่ามันจะได้ฮะ อ่าไปเรื่อยๆฮะอาจจะนานไปนิดนึงฮะ ไปเรื่อยๆฮะ ได้ไหมนะ เฮ้ยเกือบได้นะ ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้มันเกือบได้ โอเคฮะ ได้แน่นอนนะ อาจจะนานหน่อยฮะ โอ้โห ผมว่ามันอยู่ไกลไปครับท่านผู้ชม แค่นิดเดียวละเกือบได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันใหม่ฮะ มันอยู่ไกลไปฮะ อืม ใช่ โอเค เราอย่าให้มันไกลเกินไปนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ฮะ อ่าได้แล้วเห็นไหมฮะท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่าผมเก่งอะท่านผู้ชมฮะ ก็ดูกันเอาเองฮะ มันทางนี้มันขึ้นได้หรือเปล่าท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะไปดูฮะ บอกเลยว่าผมเก่งอยู่แล้ว เรื่องการบั๊กอะ อยากให้ผมสอนทำบั๊กอะไรก็บอกผมได้ฮะ ผมสามารถทำได้หมดนะโอเคแต่ขอให้บอกมา ช่วยกันกดไลค์อะ ถ้าช่วยกันกดไลค์อะผมจะเอ่อมาสอนทำอีกเนี่ย มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชม ขึ้นได้ไม่รู้ขึ้นได้ไม่ได้ก็ต้องได้ดิ โอ้โหมันได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไปขึ้นใหม่อ่ะ โอ้โห ไม่น่ารีบเลยผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันใหม่นะครับท่านผู้ชมฮะ เมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้ฮะ อ่าได้แล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะว่ายน้ำไปโชว์คนอื่นนะว่าเราว่ายน้ำได้ฮะ ไปไปเฮ้ยตรงนั้นตรงนู้นเลยฮะยืนงง ยืนงงกันตรงนู้นเลยฮะ เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำแกล้งเขาดีกว่า อ้าว โอ้โหทุกคน เขาออกกันหมดแล้วโอ้โห จบแล้วทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเข้าในมนโซนฟรีสไตล์ใหม่อะเดี๋ยวผมจะมาโชว์ใหม่อะอันว่าเดี๋ยวขอตัดไปเลย